สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมหวังด่านชัยวิจิตรในนามของสมาคมศิษย์เก่าแพทย์ siriraj ผมขอเชิญชวน สมาชิก สมาคมศิษย์เก่าแพทย์ siriraj ทุกท่าน มาร่วมในงานคืนสู่เหย้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งตรงกับวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป ณ อาคารศรีสวรินทิรา คือตึกฟิสิโอเก่านะครับ ตั้งแต่หกโมงต้นไปนะครับ จนกระทั่งประมาณสักสี่ห้าทุ่มก็เลิกไป ในงานนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านสมาชิกพี่ๆน้องๆได้มาสังสรรค์ได้มาพูดคุยกันหลังจากที่เราจากกันเป็นเวลานานที่ดีที่สุดอันหนึ่งเพราะตรงกับ
ก็เป็นโอกาส
หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระราชบิดา แล้วก็เป็นวันครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีของโรงพยาบาล siriraj ด้วยครับ ก็หวังว่าท่านสมาชิกของ siriraj ก็จะมากันอย่างคับคั่ง นอกจากนี้แล้วนี่ก็ จะมีเจ้าภาพอยู่สอง รุ่นใหญ่ๆ รุ่นที่หนึ่งก็คือ siriraj รุ่น หกสิบหก ซึ่งมีสมาชิกเช่น อาจารย์ไพจิตร ปวบุตร อาจารย์สวัสดิ์ หิตนันท์ อาจารย์เจริญ นะครับ ซึ่งก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงาน แล้วก็รุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น เก้าสิบเอ็ด ซึ่งมีอาจารย์สัญญานะครับ เป็นหัวหน้ารุ่น ก็จะมาดูแลเกี่ยวเรื่อง การสังสรรค์อาหารต่างๆในงานนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนท่านสมาชิกที่เข้ามานี้ได้สมัครนะครับ เป็นสมาชิกของเอ่อทางด้านอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัย mahidol นะครับ ซึ่งเสียค่าใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งร้อยบาท สมาคมก็ยินดีจะเป็นตัวกลางให้ ซึ่งท่านก็จะมีสิทธิ์มาใช้ห้องสมุด ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ค้นหนังสือหลายแหล่ที่หอสมุด siriraj นี่ได้เลยนะครับ ท่านที่มานี่ขอความกรุณาท่านช่วยอัปเดต ที่อยู่ของท่านด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกในการ ที่เราจะติดต่อกับท่าน ถ้าหากว่าได้เบอร์โทรศัพท์ที่ถาวรด้วยก็ยิ่งดีนะครับ อยากจะให้ท่านสมาชิกเนี่ย นะฮะมาถ่ายรูปในวันงาน แล้วก็ถ้าหากว่าท่านมี สิ่งใดที่อยากจะสื่อ ไปให้สมาชิกอื่นๆ ได้รับทราบความรู้สึกในใจ สิ่งที่อยากจะปรับปรุง สมาคมศิษย์เก่าแพทย์ siriraj ก็ขอเชิญนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป ที่อาคารสรีระเก่านะครับ ขอบคุณครับ
siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
siriraj สร้างสรรค์
siriraj สร้างสรรค์ศิริราชสร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
เกียรติ
สถาบัน
สถาบันยึดมั่น ปฏิญาณสัญญา siriraj เกริกไกร siriraj เกริกไกร siriraj มุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
siriraj สร้างสรรค์ siriraj สร้างสรรค์ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา พวกเราเราล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ใกล้ยังผูกพัน